เอาค่ะนักเรียนคะต่อไปนะคะเรามาดู เรื่องสารอาหารและก็พลังงานนะคะ เอามาอันดับแรกก่อนมาดูสารอาหารก่อน ก่อนอื่นก่อนรู้จักสารอาหารนะคะเรามารู้จักอาหารก่อนอาหารคืออะไร อาหารก็คือสิ่งที่เรารับประทานเข้าไปแล้วทำให้ เกิดประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ต้องทำให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ แต่แล้วทีนี้สารอาหารเป็นยังไงล่ะ สารอาหารคืออะไรสารอาหารคือสารเคมีที่เป็นส่วนองค์ประกอบในอาหารซึ่งเรารู้จักกันดีนะคะ นั่นรู้จักว่าพูดถึงอาหารหลักห้าหมู่นั่นก็คือสารอาหารนะคะก็คือสารอาหารที่อยู่ในอาหารนั่นเอง นะคะได้แก่คาร์โบไฮเดรตโปรตีน ไขมัน วิตามิน และธาตุนะคะ นี่คือสารอาหารที่เราจะเรียนนะ แล้วก็ นักเรียนว่าในอาหารแต่ละชนิดอะบางทีเรารับประทานเข้าไปเนี่ย มันก็บางอย่างมันก็มีสารอาหาร ประกอบอยู่แค่อย่างเดียวแต่บางอย่างอาจจะมีหลายอย่างด้วยกันใช่ไหมคะเอาเหมือนว่านักเรียนรับประทานหมูสามชั้นอย่างเงี้ยหมูสามชั้นมันประกอบไปด้วยโปรตีนแล้วก็ในหมูสามชั้นก็มีไขมันด้วยอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจนะคะ เอาต่อไปสารอาหารค่ะ สารของเราแบ่งออกเป็น2ประเภท ใหญ่ๆด้วยกันนะคะ1ก็คือสารอาหารที่ให้พลังงาน อันนี้ที่ให้พลังงานนะคะที่ให้พลังงาน ให้พลังงาน นะ ได้แก่ คาร์โบไฮเดรตโปรตีนแล้วก็ไขมันนะคะคาร์โบไฮเดรตถ้าเกิดได้แบ่งเป็นแป้งแล้วก็น้ำตาลนี่สังเกตง่ายๆเลยมีแป้งกับน้ำตาลนะคะคาร์โบไฮเดรตที่พูดรวมใหญ่แบ่งย่อยเป็นแป้งกับน้ำตาลนะคะ โอเคนะคะ ต่อไป นักเรียนก็ต่อไปสารอาหารที่ไม่ให้พลังงาน อันที่สอง รับไปทานไปแล้วไม่ให้พลังงานแก่เราเลยแต่ว่าเราขาดไม่ได้ถ้าเกิดขาดเราก็จะเป็น โรคโน่นโรคนี่ขึ้นมานะคะภูมิคุ้มกันเราน้อยได้แก่ วิตามินแล้วก็แร่ธาตุนะคะจำไว้ วิตามินแล้วก็แร่ธาตุนะ สองอย่างนี้ ไม่ให้พลังงานก็จริงแต่ร่างกายขาดได้ไหมคะ ขาดไม่ได้ถ้าเกิดขาดแล้วก็ทำให้มีโรคภัยไข้เจ็บขึ้นมานะคะ เดี๋ยวในหัวข้อต่อไปเราก็มาเรียน ทุกอย่างเนี่ยที่เราเรียนเรื่องสารอาหารที่ครูพูดตรงเนี้ย ทั้งสารอาหารที่ให้พลังงานและไม่ให้พลังงานนะคะ เรียนหมดเลยโอเคนะคะ